สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream Service mdf วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการถอดน็อตหกเหลี่ยม น็อตหกเหลี่ยมเป็นตัว อยู่ตรงนี้นะครับเป็นน็อตยึด ลูกสูบแกนโชคนะ มีวิธีการถอดยังไง บางตัวเนี่ยเราหมุนออกอย่างง่ายนะครับหมุนออกอย่างง่าย มันก็ออกแล้วหรือเอาบล็อกยิงมันก็ออกแต่ในที่นี้สมมุติเมื่อเราในกรณีที่เรา ใช้หกเหลี่ยมขันออกหรือเอาบล็อกยิงออกแล้วไอ้น็อตตัวด้านในมันหมุนตามทำให้น็อตตัวนอกนี่มันไม่ออกมีวิธีการอย่างไรนะครับให้เรา หาเหล็กป้องอ้อยมาหนึ่งตัวแล้วทำการเจียเป็นเหลี่ยมนะครับ เจียให้เป็นเหลี่ยมแบบนี้ เจียสักประมาณ 3-4 เหลี่ยม เจียประมาณ 3-4 เหลี่ยมเพื่อที่จะเอาไปล็อกนะครับเวลานั่นเราก็จะเอาหัวนี่ลงปุ๊บ เอาหัวลงเสร็จปุ๊บ เราก็ข่มไว้นะข่มไว้ข่มดันในตัวเนี่ยดันลงแล้วใช้หกเหลี่ยมขันเดี๋ยวผมทำให้ดู ให้ใช้ค้อนตอกนิดนึงตอกเบาๆนะ แค่นี้เพื่อให้ไอตัว แกนโชคเนี่ยมันล็อกกับเหล็กป้องอ้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขันออกได้เลย ถ้าหากมันยังไม่ออกมันยังหมุนตามอยู่ก็ให้ใช้ค้อนเนี่ยตอกลงไปเพื่อที่จะให้มันล็อก ออกแล้ว ง่ายๆครับ เป็นไง ล็อกเรียบร้อย ได้แหวนแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปใส่ อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ประกอบไปนี่กลับคืนไป เราก็จะเก็บแหวนไว้เอาไปใส่กับโชคตัวใหม่ มืดนิดนึงนะ เสียงมันไม่ได้ ล็อกเรียบร้อย มีประมาณนี้ครับสำหรับตัว เครื่องมือถอดแกนโชค ถอดหัวน็อตตรงนี้บอกไว้เลยเจ๋งครับทำไว้ใช้จะดีมาก